สวัสดีค่ะ จะนอนแล้วนะคะ แต่ว่ารู้สึกหิวนะคะ ก็เลยหาตัวช่วยในการ ให้ไม่หิวนะคะ นี่เลยค่ะ เจลลี่ค่ะ สเปร่า อร่อยมากเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยนะคะ มีวิตามิน บี หนึ่ง บี หก บี สิบสอง และ D ดีค่ะ บาย